สวัสดีค่ะนักเรียนป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกับคุณ krutukta อีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาทำแบบทดสอบนะคะในบทที่หนึ่งค่ะการทำให้วัตถุและวัสดุเปลี่ยนแปลงนะคะก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบขอทบทวนบทเรียนก่อนนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะแยกออกประกอบใหม่นะคะการแยกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยออกจากวัตถุเดิมเนี่ยเพื่อเอามาทำเป็นวัตถุใหม่อันนี้เราเรียกว่าการแยกชิ้นส่วนย่อยใช่ไหมคะการแยกชิ้นส่วนย่อยก็หมายความว่าการแยกชิ้นส่วนนั้นๆออกมาแล้วก็เอามาประกอบเป็นวัตถุใหม่ขึ้นมานะคะอ่ะอย่างเช่นตู้เสื้อผ้านะคะคุณครูใช้ตู้คุณครูไม่ใช้ตู้เสื้อผ้าแล้วแต่คุณครูยังเห็นไม้นะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะคุณครูก็เลยรื้อตู้เสื้อผ้านะคะหรือว่าแยกชิ้นส่วนตู้เสื้อผ้าออกมาอ่ะตู้เสื้อผ้านะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะก็จะทำก็จะประกอบไปด้วยวัสดุไม้ นะคะมีน็อตมีตะปูอย่างนี้ใช่ไหมคะจากนั้นครูแยกออกมาคุณครูก็เอาไปทำเป็นอย่างอื่นได้เช่นอะไรบ้างโต๊ะตู้ชั้นวางของ เตียงใช่ไหมคะอ่ะนะคะเราสามารถนำชิ้นส่วนนั้นๆเอามาประกอบเป็นวัตถุใหม่โดยที่ไม่นำชิ้นส่วน จากอื่นๆนะคะจากจาก วัตถุอื่นๆมาแทรกอยู่ในวัตถุที่มาแทรกอยู่ในวัสดุของตู้เสื้อผ้านะคะเข้าใจไหมคะการแยกออกประกอบใหม่นะคะเราจะต้องใช้วัสดุชนิดเดิมนะคะหรือว่าชิ้นส่วนของตู้เสื้อผ้าเอามาประกอบเป็นรูปร่างใหม่ขึ้นมาโดยที่ใช้ชิ้นส่วนเก่านะคะหรือว่าใช้วัสดุเก่านั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้เราเรียกว่าการแยกออกประกอบใหม่อ่ะอย่างเช่นอะไรบ้างขวดน้ำ คุณครูถามหน่อยขวดน้ำเป็นการแยกชิ้นส่วนย่อยไหมคะ ไม่มีนะคะขวดน้ำเนี่ยไม่มีชิ้นส่วนย่อยนะคะแล้วผ้าล่ะคะนักเรียน ผ้าถ้าคุณครูจะใช้ผ้าเอามาตัดเป็นกระเป๋า เป็นการแยกชิ้นส่วนย่อยไหมคะไม่เป็นนะคะเพราะว่าผ้าไม่มีชิ้นส่วนย่อยนะคะนักเรียนจะต้องตอบคำถามคุณครูให้ได้นะคะอ่ะให้นักเรียนนะคะก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบทดสอบให้นักเรียนอ่านหน้าที่ แปดที่เก้านะคะแล้วก็หน้าสิบหก สิบเจ็ดนะคะอ่ะคุณครูไปที่หน้าสิบหก สิบเจ็ดก่อนหน้าที่สิบหก สิบเจ็ดนะคะอ่าร้อนขึ้นเย็นลงนะคะอันนี้นักเรียนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคำว่าร้อนขึ้นเป็นยังไงเย็นลงเป็นยังไงอ่ะอย่างเช่นการทำไอศครีมแท่งนะคะการทำไอศครีมแท่งนักเรียนคิดว่าต้องทำให้มันร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลงคะ อ่า มันจะต้องเย็นลงใช่ไหมคะ ไอศกรีมแท่งมันถึงจะจับตัวกันเป็นก้อนใช่ไหมคะ อ่ะ มันต้องเย็นเท่านั้นใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูก็จะมาอ่านให้นักเรียนฟังแล้วนะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนำสมุดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนคำสั่งของคุณครูนะคะ เขียนคำสั่งของคุณครูค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบทดสอบครั้งที่หนึ่งนะคะ การทำให้วัตถุและวัสดุเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณครูอ่านโจทย์แล้วก็ช้อยเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเลือกนะคะ เลือกคำเหล่านั้นไปเติมลงในข้อหนึ่ง อย่างไม่ต้องเขียนโจทย์ เข้าใจไหมคะ เขียนแค่คำที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ เขียนคำที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณแม่นำเศษผ้ามาตัดเป็นกระเป๋าผ้า นักเรียนคิดว่า อ่า เป็นการแยกออกประกอบใหม่หรือว่าเป็นการแยกชิ้นส่วนไหมคะ การนำผ้า การนำเศษผ้านะคะ มาตัดเป็นกระเป๋าผ้า นักเรียนคิดว่าเป็นการแยกชิ้นส่วนไหมคะ ถ้าบอกว่าเป็นนักเรียนก็เอาคำว่าเป็นนะคะ เนี่ยค่ะ เอาคำว่าเป็นเนี่ยไปเขียนลงในข้อหนึ่งนะคะ หรือว่าไม่เป็นนะคะ นักเรียนก็เอาไปเขียนลงในข้อหนึ่งนะคะ ผ้าเนี่ยมันมีชิ้นส่วนย่อยไหมคะ อ่า คุณครูไม่บอกนะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ คุณพ่อแยกชิ้นส่วนของลังไม้แล้วนำไม้มาทำเป็นเก้าอี้นั่ง คุณพ่อแยกชิ้นส่วนของลังไม้แล้วนำไม้มาทำเป็นเก้าอี้นั่งเล่น เป็นการแยกชิ้นส่วนย่อยหรือว่าเป็นการแยกออกประกอบใหม่ไหมคะ อ่ะ เลือกไปเขียนลงในข้อที่สองเลยนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ คุณป้านำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาตัดและเจาะรูแล้วนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ เป็นชิ้นส่วนย่อยไหมคะ หรือว่าเป็นการแยกออกประกอบใหม่ไหม ขวดพลาสติกเนี่ยมีชิ้นส่วนย่อยไหมลูก ไม่บอกนะ ข้อที่สี่ค่ะ คุณครูนำแผ่นซีดีมาตัด แล้วแปะลงบนขวดแก้ว เพื่อทำเป็นขวดแก้วแฟนซี อ่ะ เป็นการ อ่า แยกชิ้นส่วนย่อยไหมคะ อ่า แผ่นซีดีมีชิ้นส่วนย่อยหรือเปล่า อ่า ไม่บอกแล้วนะ ข้อที่ห้าค่ะ คุณปู่แยกชิ้นส่วนของเก้าอี้ไม้แล้วนำไม้มาทำเป็นชั้นวางกระถางต้นไม้ เป็นการแยกชิ้นส่วนย่อยไหมคะ เป็นหรือว่าไม่เป็น อ่า ไม่บอกนะคะ เก้าอี้ไม้เนี่ยมี อ่า วัสดุอะไรบ้างนะคะ แล้วสามารถนำมาทำเป็นชั้นวางของเนี่ย เราเรียกว่าเป็นการแยกออกประกอบใหม่ไหม อ่ะ ถ้าเป็นก็เขียนคำว่าเป็นไป ถ้าไม่เป็นก็เขียนคำว่าไม่เป็นนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ การแช่น้ำแข็งในช่องแช่แข็งทำให้วัสดุ การแช่น้ำแข็งในช่องแช่แข็งทำให้วัสดุ เป็นไงคะ ร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลง อ่า คุณครูไม่บอกนะ ถ้านักเรียนคิดว่าร้อนขึ้น นักเรียนก็เอาไปเขียนลงในสมุดในข้อที่หกได้เลยนะคะ หรือว่าบอกว่าเย็นลงก็เอาไปเขียนลงในข้อที่หกได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ การเผายางรถยนต์ทำให้วัสดุเป็นไงคะ ร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลง อ่ะ ไม่บอกนะคะ ไม่บอกนะ การเผายางรถยนต์ทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือเย็นลงคะ นักเรียนสามารถเลือกคำตอบไปเติม อ่ะ ไปเขียนลงในข้อที่เจ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ การทำเครื่องปั้นดินเผาทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลง ในหนังสือมีนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่สิบหกนะคะ เปิดดูได้นะ การทำเครื่องปั้นดินเผาทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลง ไม่บอกค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ การทำไอศกรีมแท่งทำให้วัสดุเป็นไงคะ การทำไอศกรีมแท่งค่ะ ทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลง อืม เลือกคำตอบนะคะ ไปเขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ การปิ้งหมูทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลงคะ ไม่บอกนะคะ อ่ะ เลือกไปเติมลงในสมุดได้เลยนะคะ ข้อที่สิบนะคะ การปิ้งหมูทำให้วัสดุเป็นยังไงคะ ร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลง ไม่บอกค่ะ เลือกไปเติมลงในสมุดได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ อ่ะ แบบทดสอบนี้เป็นการทดสอบเก็บคะแนนในบทที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ใครทำเสร็จแล้วส่งคุณครู ถ้าคุณครูตรวจไปแล้วไม่มีการแก้ไขแล้วนะคะ อ่ะ ทบทวนดูดีๆ นักเรียนสามารถทบทวนในคลิปวิดีโอบ่อยๆนะคะ อ่ะ หรือว่าอ่านหนังสือนะคะ ในหน้าแปด หน้าเก้า แล้วก็สิบหก สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เอามาทำแบบทดสอบนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ นักเรียน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ